มันมีก่ออ่ะ ไม่รู้ผู้ชายเลย
Last player standing. One enemy remaining. Last player standing.
กล้ามาหรอ
One enemy remaining. Clutch.
โอ้นาย เล่นหน้าแบ็คไซด์
Last player standing. One enemy remaining.
สามบวกซื้อแบ็คไซด์ชัวร์ drop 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 drop
Spike down A. Spike planted.
ระวังโดนระวังโดนระวังหนามหนาม
เฮ้ยขวาขวาระวังขวา
Doing thing.
เรือใช่ปะล่ะช่วยช่วยช่วยได้ปะสวยหน้าเมน
One enemy. One enemy remaining.
เอ็นเจอแบบวินโดว์ผิด
Spike down A. One enemy.
เอาเลย
One enemy remaining.
โอ้เกือบ
My ult's ready.
โดน
Last player standing. One enemy remaining.
That's three.
Clutch.
มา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 พีคมาพีคมา
เปิดอ้อมไปสี่ก็เอาก่อนได้
ผมคืนออร่าเอิร์ธ
นี่ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งแล้วขวาใกล้ตัวหนึ่ง
สองสาม
ไปแล้วสอง
One enemy remaining.
Four down. I have the
ทัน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 
ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจ add ไลน์ แอท Golden เติมเกม อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ
เงียบมันเดินเงียบมันเดินเงียบ
โทษโทษโทษ
อุ้ย
มันเบอร์อยู่แล้วพี่มัน
เฮ้ย เฮ้ย
เอนะเอวางเอระวังเอแล้ว
รอกู
เออได้เออได้เออเลยรอเออรอเออ
สวย
Tell me what you want, girl, you tell me what you need. I've been wasting all my time while you take it over me.
Running through my mind, I've been losing all my sleep. Got me searching for a sign every time you're close to me.